นะผมถังเลี่ยฮิวก่อนฮิวก่อนลูกฮิวก่อนฮิวก่อน ตอนนี้ก็ยังมีปากกระเป้า ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับ ไอ ดี คนดีคนเดิมของเรานะครับผมนักแสดง เอ วี กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมที่เราเข้ามาใน ไอ ดี เขานะครับผมเราก็ต้องมาทำคอนเทนต์นั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครที่เราจะมารีวิวนะตอนนี้นะครับผมก็คือตัวละครถังเลี่ยตัวละครตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะซึ่งณตอนนี้นะครับผม ไอ ดี ของเขานะครับได้ทำร่างหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับเทพปฐมได้ทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคือหล่อขึ้นมากๆอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนี่เลยนะ ซึ่งผมก็ไปค้นพบนะครับผมของมาใหม่ด้วยนะครับผมทำการใส่ของใหม่นะฮะในการรีวิวทีเดียวเลยนะครับผมเริ่มถึงตอนนี้นะครับหกดาวสีทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนี่นะฮะโอ้โห ผมบอกได้เลยนะครับว่ายืนเป็นวันแน่นอนนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะต่างกับคลิปที่แล้วยังไงนะครับในการรีวิวนะฮะก็คือหนึ่งเลยนะครับผมเรื่องดาวของตัวละครถังเลี่ยนะครับอย่างที่สองเลยนะครับผมก็คือเรื่องอาวุธลับนะครับผมตอนนี้อาวุธลับของเรานะครับเป็นสีทองนะฮะซึ่งสีทองอันนี้เป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับผมแล้วก็น่าจะดีมากๆด้วยนะครับผมอาวุธลับร่มแก้วทำอะไรได้นะครับผมเมื่อตัวเองเข้าสู่สถานะใกล้ตายนะครับร่มแก้วจะกางออกอัตโนมัตินะครับผมสร้างภูมิคุ้มกันตายภายใน ศูนย์จุดสามศูนย์ วินาทีมีผลหนึ่งครั้งนะครับซึ่งทุกคนก็จะสงสัยว่าไอ้ครึ่งวิเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ส่วนตัวของผมนะครับตัวละครที่ใส่ครึ่งวิแบบนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็คือตัวละครที่เด้งเลือดดีๆนะครับผมซึ่งตัวละครถังเลี่ยมีหมดเลยนั่นเองนะครับผมมียังไงก็คือไม่ว่าจะเป็น skill ที่สามของเขานะครับที่จะสามารถในการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นนะครับให้กับตัวละครตัวเราเองได้นะครับผม รวมถึงในการที่เราสามารถเด้งเลือดกลับมาตอนที่เราโดน damage มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมและฟื้นฟูเลือดถ้าเราไปตีฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับไอ้ครึ่งวิเมื่อกี้นะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าอาจจะเด้งเลือดได้แบบมหาศาลมากๆนะครับผมในแต่ละ skill ของเขานะครับผมเห็นปะคือช่วยได้เยอะมากๆนะครับรวมถึงถังเลี่ยนนะครับ skill ที่เจ็ดของเขานะฮะจะมี skill ที่สามารถกันตายได้ด้วยนะครับหนึ่งเวทีนะซึ่งมันก็จะเป็น combo กันอีกทีก็คือแบบว่ายืนนานขึ้นมากๆนะครับผมก็คือ passive เด้งรัวๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้จะตายก็ไม่ตายนะครับผมทำให้ตัวละครตัวอื่นนะครับปิด damage เขายากมากๆนะครับผมอย่างเช่นหอกทะเลนะครับผมรวมถึงปลากระเป้านะครับที่จะปิด damage ใส่ตัวละครถังเลี่ยได้ยากมหาศาลมากๆอะไรประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ เห็นป่ะทุกคนมันก็จะมีการฟื้นฟูนะครับผมลดอัตรา damage นะครับคือมีทุกอย่างเลยนะครับผมคือได้ใช้แน่นอนนะครับรวมถึงพอถึงหกดาวนะครับผมนี่เลยครับเพิ่มค่าป้องกันให้กับตัวเราเองนะครับผมเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหเพิ่มทำให้ตัวเองถึกได้มากๆนะครับผมแบบยืนเป็นหินแน่ๆนะฮะเลยผมบอกได้เลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับอาจจะยืนอึดขึ้นกว่าคลิปที่แล้วแน่นอนอะไรประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาจัดทีมกันเลยละกันนะครับผมเราขอใส่เป็นสี่ตัวละครละกันนะครับนี่นะครับทีมเรานะเออเรายังไม่ให้ดูเรื่องวงแหวนเลยละกันเดี๋ยวเราพามาดูวงแหวนหน่อยละกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับทำไมผมชอบเปิดวงแหวนให้ดูทุกครั้งนะครับเพราะว่าบางคนยังไม่เคยดูคลิปเรานะครับผมบางคนดูคลิปเราบ่อยแล้วอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะเลยผมขออนุญาตเปิดแบบเป็นทุกคลิปเลยละกันนะครับผมทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปดูคลิปอื่นนะครับผมจะได้ดูคลิปนี้แล้วก็จบในคลิปเดียวอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสิบวงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับถังเลี่ยนะครับก็สามารถไปดัดแปลงกันได้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ใส่ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมตอนนี้ก็เป็นแสนปีหมดแล้วนั่นเอง เรื่องกระดูกวิญญาณอันนี้ก็เหมือนกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปครับอาวุธลับก็ประมาณนี้นะครับรวมถึงแบ่งพรสวรรค์นะครับถ้าเขาเป็นตัวละครสายถึกนะครับก็ต้องอัพร่างกายให้สุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอนอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่งณตอนนี้นะครับผมเลือดของเขาอยู่ที่หนึ่งล้านสองนะครับผมและก็พลังโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับจุดเด่นของตัวละครถังเลี่ยนะครับมีความถึกเป็นใหญ่นะครับผมพลังป้องกันเป็นส่วนใหญ่นะครับรวมถึงในการเด้งเลือดนะครับผมทำให้เขาไม่ตายนะครับผมแบบยืนอึดเป็นวันแน่ๆนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปครับผมทีมเราก็จะใส่ซับสองละกันนะครับผมจะให้เห็นแบบว่าตัวละครถังเลี่ยนะครับยืนได้นานขนาดไหนละกันเนาะ มาครับผมเราขอมาเริ่มโจมตีกันเลยละกันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมทุกคลิปเรานะครับก็ขอโจมตีคนพลังน้อยกว่าก่อนละกันเนาะแล้วค่อยไปตีคนพลังมากกว่าอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะ เรามาขอโจมตีคนนี้กันก่อนเลยละกันนะครับผมคอนเทนต์เก่าที่เราเคยทำไปนะครับผมสื่อไหลคืออะไรประมาณนั้นมาสิมาดูครับผมว่าสื่อไหลคือนะครับผมจะชนะเราได้หรือเปล่านะครับผมถ้าชนะเราไม่ได้นะครับผมวิญญาณยุทธก็น่าจะแพ้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นเอ้ยไม่ใช่สิโอเคผมโจมตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราจะมาดูรถถังฝั่งทนของเรากันบ้างละกันนะครับว่าจะตายได้หรือยังอะไรประมาณนั้นนะครับผมโจมตีกันไปก่อนนะผมประมาณนี้เลยปับปับปับโอ้โหยังไม่เข้าทุกคน ยังไม่เข้าหรือว่าเราโจมตีคนที่เลือดน้อยกว่าไปต่ำไปหรือเปล่า my god โอเคครับทุกคนอาจจะไม่เข้าเลยก็ว่าได้นะครับผมดูดิ เลือดแทบไม่ลดนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปโจมตีคนพลังมากกว่าเลยละกันนะครับผมซึ่งผมไม่รู้หรอกนะว่าจะชนะหรือแพ้นะทุกคนนะแต่เราก็จะเอาคลิปนี้ลงนะครับเพราะว่าเราอยากดูแค่ว่ามันจะแบกรับได้ประมาณไหนนะครับผมไม่ได้จะดูว่าชนะหรือแพ้อะไรประมาณนั้นเลยเนาะซึ่งเราเจอมาเจอคนพลังหกสิบล้านเลยละกันนะครับผมห่างกันสิบล้านนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับผมตอนนี้ก็ไม่มีชื่อนะครับผมเพราะว่าในคอมผมมันไม่อ่านชื่อให้เขานะครับผมประมาณนี้เลยละกันมา มาดูว่าผมว่าจะแบกรับ damage หกสิบล้านไหวหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ก็แบกรับไหวสบายสบายนะครับผมโจมตีผมตอนนี้ก็โอ้ถังเลี่ยหายไปครึ่งหลอดแล้วทุกคนเอ้ยเด้งเลือดมาก่อนใจเย็นถุงตายถังเลี่ยถุงตายลูกกลับมาก่อนฮิวกลับมาผมฮิวกลับมาเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันนะผมช็อตนี้ damage ไม่สนครับผมเน้นป้องกันเน้นเลือดอย่างเดียวถังเลี่ยของเราโจมตีกันไปโอ้เกือบตายตอนนี้โอ้ฮอกทะเลเราตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ตอนนี้ตัวละครถังเลี่ยแล้วก็ยังยืนอยู่นะครับผมจะแบกได้หรือเปล่าถังเลี่ยฮิวก่อนนะผมถังเลี่ยฮิวก่อนฮิวก่อนลูกฮิวก่อนฮิวก่อนตอนนี้ก็ยังมีปากกระเป้ากับตัวละครหอกทะเลยังยืนอยู่นะครับผมในทีมของเขานะฮะโอ้ยังยืนอยู่ครับผมถังเลี่ยโอเคอุ้ยเกือบชนะทุกคนดู damage ดิเกือบชนะนะครับผมปากกระเป้าเกือบตายนะทุกคนนะผมกล้าพูดได้เลยนะครับถ้าหอกทะเลของเราไม่ตายก่อนนะครับทีมของเรานะครับน่าจะชนะแน่นอนนะเพราะว่าถังเลี่ยมันเป็นแทงนะครับมันไม่มี damage นั่นเองนะฮะ ซึ่งทำ damage ไปสองล้านสามนะครับโคตรเยอะเลย รวมถึงแบกรับ damage ไปแปดล้านหกนะครับผมโอ้โห โคตรเยอะนะครับผมรวมถึงการรักษานะครับก็สองล้านแปดนะครับผมโอ้โหคือเด้งเลือดเยอะมากนะครับผมรวมถึงแบกรับ damage นี่คือแบบแบกรับ damage แบบแปดล้านเลยนะถือว่าเยอะแบบ มากๆนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอมาตีอีกคนนึงละกันนะครับผม drop มาจากคนเมื่อกี้สักนิดนึงละกันนะก็คือหนุ่งเนยละกันนะครับผมขนาดเมื่อกี้เราเกือบชนะแล้วนะทุกคนนะถ้าหอกขมุดไม่ตายนะครับผมแปลว่าเราตีหนุ่งเนยนะครับก็อาจจะมีหวังในการชนะก็ได้นะทุกคนนะมา มี buff ทั้งอาวุธลับนะครับผมรวมถึงตัวมันเองนะฮะโอ้โหไม่รู้จะ buff เยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะรวมถึงมีป้องกันนะฮะมีการเด้งเลือดฟื้นฟูนะครับผม โอ้โหบอกเลยได้ว่ายืนเป็นวันแน่นอนนะครับผมมาดิตีพี่ให้เข้าน้องชายโอเคผมตายไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหตายไปเป็นที่เรียบร้อยตายไปเป็นที่เรียบร้อยมาดิฟาดไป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 มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโอ้โหเรียบร้อยครับผมซึ่งทุกคนก็อาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงเราชนะแบบง่ายดายอะไรประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาบอกข้อดีและข้อเสียแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเล่นถังเลียนะครับและใช้ไต้มือไปสัดส่วนใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งทุกคนเราสังเกตดีๆนะครับว่าทีมสองกับทีมสามที่เราเจอนะครับเลือดของถังเลี่ยนะครับจะลดต่างกันมากๆนะครับผมก็คือตัวละครถังเลี่ยนะครับผมจะชนะทางพวกโจมตีหมู่นะครับผมเออแต่จะแพ้ทางโจมตีเดี่ยวนะครับอย่างเช่นตัวละครหอกสมุทรนะครับ ซึ่งตอนทีมที่สองที่เราไปโจมตีนะครับผมเราโดนหอกสมุทรนะครับผม damage แรงมากๆนะครับผมทำให้ตัวละคร ถังเลี่ยนะครับเกือบตายเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะเออเพราะว่าตัวละครถังเลี่ยนะครับไม่มี skill การตายที่แบบว่าทำให้ skill เขาไร้ประโยชน์แบบว่าตัวละครไต้มู่ไปนะครับซึ่งไต้มู่ไปนะครับ skill ที่สามของเขานะครับ จะทำให้ skill เป้าหมายนะครับผมไร้ประโยชน์เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะเพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถเพิ่มโล่ให้กับตัวเราเองนะครับผมเนี่ยปะก็คือไต้มู่ไปนะครับผมแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันอะไรมากมายด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้ไต้มู่ไปยืนได้นานขึ้นกว่านั่นเองนะครับผมรวมถึงร่างสองของไต้มู่ไปนะครับผมก็มีโล่นุ่นโล่นิ่นนะครับผมทำให้ตัวละครของสมุนนะครับน่าจะฟาดไม่เข้านะฮะเอออย่างที่ดูไปนะครับผมถังเรียกก็จะแพ้ทางตัวละครของสมุนซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าทีมสองกับทีมสามก็ต่างกันมากๆนะครับ แต่ก็พูดเลยครับถ้าปั้นตัวละครถังเลี่ยไม่สุดนะครับผม damage ปากกระเป้านะครับก็เอาอยู่แน่นอนนะครับยังไงก็ยืนไม่ไหวแน่นอนนะครับผมก็แนะนำนะครับผมตัวละครถังเลี่ยก็สามารถเล่นได้ครับผมแต่ถ้าของไม่ถึงนะครับก็แนะนำว่าไต้มู่ไปดีกว่าครับเพราะว่าไต้มู่ไปนะครับไม่จำเป็นต้องป้าดอะไรมากมายนะครับก็สามารถเอาไว้ยืนอึดทนได้สบายแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ถังเลี่ยนะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โกงเหมือนกันนะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าการเด้งเลือดของเขานะครับมันมหาศาลแค่ไหนนะทุกคนนะมันโกงแค่ไหนนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วกันนะคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเดียวมากๆเลยนะครับผมก็สามารถไปลองใช้กันได้นะครับผมสำหรับอาวุธลับนะครับผมล่มแก้วนะครับผมกับถังเลี่ยนะครับว่าทุกคนจะ work หรือเปล่านะครับผมถ้า work ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ด้วยนะครับผมและเจอกันนะผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.